ได้ผู้ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาลีลาศและการแข่งขันกีฬาเบรกกิ้งชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยได้รับความร่วมมือจากทางภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ รวมถึงบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน บริษัทข้าว ซี พี จำกัด True Vision และไอคอนสยามค่ะ
โดยการแข่งขันจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาณ True Icon Hall ครับ ซึ่งภายในงานยังได้รับเกียรติจากคุณวัลลภ เจียรวนนท์ อุปนายกสมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทยมาเป็นประธานในการแข่งขัน พร้อมด้วยศิลปินจาก ทรูแฟนทาเชีย ที่มาสร้างสีสันเป็นประจำทุกปี และที่พิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ คือการแข่งขันกีฬาเบรกกิ้งที่จัดขึ้นปีนี้เป็นปีแรกอีกด้วยครับ
แล้วปีนี้เรามีรายการพิเศษก็คือเรามี break dance นะซึ่ง เเรายังไม่เคยจัดมาก่อน นะแต่เวลานี้ การกีฬาโอลิมปิกเนี่ยก็จัดให้เข้าไปในโอลิมปิกอยู่แล้ว เพราะนั้นก็เขาขอให้เราช่วยส่งเสริมเรื่อง break dance ด้วย นะครับอันนี้ งวดนี้เลยมีเพิ่มขึ้นมาอีกการหนึ่งก็คือมี break dance
พวกเราทั้งหมดนะครับก็เตรียมการแสดงมาโชว์ด้วยเป็นอะไรครับพี่แอน
ถูกต้องค่ะ คือเราคิดโชว์กันมานะคะ เป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ ร้อยเรียงเป็นเมดเล่ที่แบบแต่ละเพลงก็มีความไพเราะ แล้วก็เราเรียงเรื่องราวเป็นตั้งแต่ตอนเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างนี้นะคะ ให้มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็จะบอกว่าที่นี่คือแสงสีเสียงครบมากๆจริงๆ
การแข่งขันนี้นะคะเป็นการสรรหานักกีฬาเพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทย เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์และมาเชียอาร์ตเกมครั้งที่ หก ค่ะ ที่ไทยนั้นได้รับเกียรติจากสภาโอลิมปิกแห่งเอเชีย โอ ซี เอ ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ พฤษภาคมปีหน้าต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ